เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายแพทย์เจตศิระธารานนท์สมาชิกวุฒิสภา ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านเลขาสำนักงานประกันสังคมที่ท่านได้ตอบสองคำถามของผมนะครับ คำถามข้อที่สองผมไม่ติดใจผมยังติดใจคำถามข้อแรก แต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า ในบริบทที่ประเทศไทยเจอ ในเรื่องของ ปัญหาโควิด -19 กับภาคแรงงาน กับโรงงานต่างๆที่มีแรงงานอยู่มากมายแล้วก็ติดโควิด -19 คุณูปการที่โลกได้จากประเทศไทยส่วนหนึ่งก็คือระบบ Bubble and Seal ไอ้ Bubble and Seal เนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศต้นๆที่นำระบบนี้มาใช้ ก็คือให้คนงาน กับผู้ป่วยที่เป็นโควิด -19 เนี่ยทำงานไปด้วยกัน เพื่อ ให้โรงงานเนี่ยเขาไม่ต้องหยุดงาน นะครับ ก็เรายังเสียดายนิดหนึ่งว่ามันมาช้าถ้ามันมาเร็วกว่านี้อีกหน่อย ทางประกันสังคมก็จะได้ประโยชน์จากนี้รวมทั้งเรื่องของโรงงานต่างๆที่ไม่ต้องปิดตัวไปมากมายเพราะนั้นคุณูปการตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับก็ฝากทางท่านเลขาคิดต่อว่าถ้าระบบสาธารณสุขเขามี30 บาท plus ท่านจะมีประกันสังคม plus เหมือนกับ สาธารณสุขหรือไม่ฝากไว้แค่นั้นนะครับสั้นๆ แต่นี้ในส่วนที่ท่านบอกว่า พระราชกำหนดกู้เงิน 1.5 ล้านล้านบาทเนี่ย ผมฟังดูเหมือนกับว่าท่านไม่ได้ใช้เงินจากท่านไม่ได้ใช้ประโยชน์จากพระราชกำหนด 1.5 ล้านล้านบาทนี้เลย เท่ากับสปสช.เรียกเก็บจากประกันสังคมล้วนๆขอให้ท่านยืนยันอีกทีนะครับเพราะว่าในเรื่องของ สาธารณสุข ของผู้ป่วยและประชาชนทั้งประชาชนด้วยนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ย เขาได้รับการเยียวยาและฟื้นฟูด้วยมันไม่ใช่งบสาธารณสุขอย่างเดียวมันเยียวยาและฟื้นฟูที่ผมถามเฉพาะเรื่องของสาธารณสุขก็จริงไอ้ที่จะบอกว่า 4.5 หมื่นล้านบาทแล้วใช้ไปจริงๆ 280,000 กว่าล้านบาทเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ระบบสาธารณสุข นะครับไม่ว่าจะเป็นครุภัณฑ์ทางการแพทย์ครุภัณฑ์ ของโรงพยาบาลต่างๆที่มีประโยชน์รวมทั้งเรื่องของ ภาค บริการที่จะต้องให้บุคลากรเนี่ยเขาได้รับเงินเพิ่มแต่ว่าผมติดใจประเด็นที่ว่าท่านบอกว่าเหมือนกับว่าไม่ได้ประโยชน์จากพระราชกำหนดกู้เงินนี้เลยขอให้ท่านยืนยันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า มันมีส่วนที่ผมคิดว่าอาจจะมีส่วนที่ ไม่ได้สมบูรณ์เพียงพอเพราะว่า ในพระราชกำหนดกู้เงินฉบับนี้มันมี3หมวด ใหญ่ๆคือสาธารณสุข เยียวยา ฟื้นฟูเอาเป็น3หมวดนะครับก็ขอถามให้ท่านยืนยันตรงนี้อีกทีเท่านั้นเองครับขอบคุณครับ